เดี๋ยวเราจะไปขับคันนี้กันครับที่อยู่ข้างหลังผมครับ MG3 นะครับขับก่อนการเปิดตัวจะเป็นเส้นทางนะครับจากกรุงเทพที่โรงแรมอมรีดอนเมืองนะครับวิ่งกันมาอยู่ถึงเชียงใหม่นะครับแล้วสเปคอะไรต่างๆข้อมูลต่างๆเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันว่าเป็นยังไงบ้างนะรถตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับมีสีขาวนะครับที่อยู่ข้างหลังผมนะ มีสีน้ำเงินนะครับแล้วก็รถที่จะทำเป็นแบบว่าลองทดสอบในเรื่องของ การประหยัดน้ำมันนะครับจะมีอีก2สี2สีหรือ3สีอยู่นะครับมีสีเหลืองนะที่ให้ดูนะที่เขาโชว์กันอยู่นะมีสีเหลืองอีกคันหนึ่ง แล้วก็คันข้างหลังสีแดงด้วยใช่หรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันใช่นะจะมีอยู่สีเท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับมีอยู่ประมาณ4สีนะครับแดงน้ำเงินเหลืองขาวนะครับแล้วจะมีสีพิเศษเข้ามาเพิ่มเติมหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มสตาร์ทกันตอนนี้นะครับแล้วก็จะไปจบกันช่วงนี้นะครับที่เชียงใหม่นะเดี๋ยวเราลองดูกันดูว่ากิจกรรมครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างแล้วระหว่างนี้ MG เขาก็เอานี่มาโชว์ด้วยนะ MG4 นะครับที่เป็นตัว Powerpuff Girl นะครับมีทั้ง Blossom อะไรต่างๆเข้ามาหมดเลยนะสีเขียวสีส้มนะครับแต่ว่าตัว รุ่นหนึ่งไม่ได้เอามานะครับมันจะมีทั้งหมด3ตัวคือตัว X นะครับตัว X Power นะครับตัว Long Range แล้วก็ตัว Standard นะตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าทริปนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ รอบนี้ไปกับลุงตู่นะครับเป็น buddy กันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันครับ
ครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่า โดดขึ้นมาขับแล้วกับ MG3 Hybrid Plus ก็เป็น All New นะโจนะ
ใช่ครับ
ก็ ต้องบอกว่าพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกก็จะรู้สึกเหมือนเราคล้ายๆว่าเราคุ้นเคยกับ Layout ตรงแดชบอร์ดข้างหน้าเนี่ยคือมันจะคล้ายๆกับตัว MG4
Pattern ก็คือ MG4 ที่เขาบอกมาคล้ายๆกัน
ใช่จะคล้ายๆ MG4 นะเราก็มีความรู้สึกก็จะมีจอตัวนี้เป็นจอในเรื่องของ Information ก็จะเป็นจอเล็กจอที่ประมาณ 7 นิ้ว
7 นิ้ว
นะครับก็จะมีรายละเอียดในเรื่องของ ความเร็วในเรื่องของอะไรก็ปรับทางขวามือเนี่ยที่พวงมาลัยเราก็จะปรับตรงนี้แล้วก็ซ้ายมือก็เป็น
ต่าง ใช่ครับ จอกลางเป็น
Infotainment
infotainment
แล้วมันก็เป็น Apple CarPlay กับ Android Auto
ออโต้เป็นแบบ wireless ด้วย
เป็น Wireless ด้วย Connect ง่ายไหมตะกี้โจ้ลอง
ง่าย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 
Connect ง่ายเลย
ทุกทีสมัยก่อนเนี่ยเราต้องเสียบสายก่อน
อืม อ่าอ่าอ่า
เสียบสายก่อนเพื่อ connect แล้วเราดึงสายออก
อ่าฮะ
อันนี้ไม่ต้องแล้วแต่จริงๆอ่ะถ้าจะให้ง่ายก็คือเสียบสายก่อนรอบแรกพอมัน
ครับ
sync กันแล้วเนี่ยก็เป็น wireless เลย
พอเข้าปุ๊บก็เจอเลย
ใช่เมื่อกี้
แต่ตะกี้เจ็บไหม
ต่อบลูทูธนิดเดียว
อ๋อตะกี้ต่อบลูทูธ
ไม่ได้เสียบสายใช้ wireless เลยครับ
ก็ถือว่าง่าย สิ่งหนึ่งก็คือเขาเคลมไว้ตัวเนี้ยโจเขาเคลมไว้ว่าวิ่ง 800 กิโล
หนึ่งถัง
นะฮะ เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร กับตัว
ครับผม
ไฮบริดใช่ไหม
ไฮบริดเขา
ไฮบริดเขาก็คือจุดเด่นเลยแบตเตอรี่เขาก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่มาก 0.83 กิโลวัตต์
1.83 กิโลวัตต์ นะก็ต้องถือว่า ค่อนข้างจะใหญ่สุดในขบวนที่มันเป็นรถไฮบริดแล้วนะผมว่านะ
ใน segment นี้
ใน segment ที่เป็นขายไฮบริดเนี่ยนะ เราก็ต้องบอกว่า วันเนี้ยอย่างที่บอกว่าเราก็ challenge กันเล็กๆว่าเฮ้ยถังหนึ่งเนี่ยเขาเคลมไว้ใช่ไหมประมาณ 800 โลเราก็
800 โลเนี่ย 36 ลิตรเนี่ยจะถึงไหมถังน้ำมันเนี่ย
ถังมัน36 ลิตรเราจะถึงเชียงใหม่ไหมใช่ไหม36 ลิตรถึงเชียงใหม่นี่ถือว่า
ก็ต้องมี20 โลลิตรขึ้นน่ะ
เชียงใหม่ก็ประมาณ600กว่าโล
600 กว่าโลครับ
600เกือบ700 670 680โลประมาณนั้นนะฮะก็ประมาณสัก20โลลิตรไหม
ก็เอาจริงๆมันคือประมาณ18อ่ะถ้ากลมๆ20 20 คูณ36ก็ 706ประมาณ760
อ่า ถามว่าถ้าเป็นเครื่อง 1.5 ธรรมดา วิ่งขนาด ถึงเชียงใหม่ถามว่าทำได้ไหมก็ใกล้เคียงนะผมว่านะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
แต่อันเนี้ยต้องดูถ้าตามที่เขาเคลมอ่ะหมายความว่ามันจะเหลือวิ่งรอบเชียงใหม่เลยนะ
ได้อีก100 โล
ได้อีก100 โลถูกไหมแต่ที่น่าแปลกใจคือตอนเราสตาร์ทรถตอนแรกอ่ะ
500 กว่า
เขาบอกว่า รถเราวิ่งได้500กว่าโลตอนนี้เราขับมาประมาณ40กว่าโลใช่ไหมถึงแถวแถว
ประมาณเกือบเกือบ 50 48.2.3 แล้วครับ
อ่า อ่า ตอนเนี้ยวิ่งได้687โล
ระยะทางมันยืดขึ้น
ระยะทางเยอะขึ้น ตอนนี้เราขับเนี่ยเราให้แอร์อุณหภูมิ25
25 ครับ
นะแล้วก็พัดลมนี่เราเปิดเบอร์อะไรโจ้
เบอร์ 4ครับ
เบอร์4มันมีทั้งหมดกี่เบอร์
เดี๋ยวเข้าไปดูแอร์แป
จะดูว่าพัดลม
๊บหนึ่งต้องเข้า
ทุกอย่างมันก็จะเข้าไปทาง
หน้าจอหมดเลยอ่ะ
หน้าจอ อ่า
พัดลมต้องเข้า home อีกแป๊บหนึ่งนะเพราะว่ามันจะยุ่งวุ่นวายหน่อย
อ่า อ่า
ไม่ใช่วุ่นวายมันไม่คุ้นชิน
เราไม่ชินนะฮะ
มี 8ระดับ
มี 8ระดับเราก็คือตรงกลางใช่ไหม
พัดลมปรับได้ระดับ8 ระดับ ตรงกลางคือ4
4ก็คือตรงกลางนะฮะเราก็ปรับกลางๆก็ลองขับเหมือนง่ายๆจริงอ่ะความเร็วก็กฎหมายกำหนดบางช่วงก็80ตอนนี้ก็90
90ครับ
ก็ถนนโล่งหน่อยก็ 90อัตราสิ้นเปลืองเราเท่าไหร่
จอเป็นดิจิตอลหมด 21.7 ครับตอนนี้
21.7 ถือว่าค่อนข้างดีนะถ้าตามที่เราเพราะว่าตอนเราออกไปจากดอนเมืองอ่ะรถจะจอแจหน่อย
จอแจจอแจ
ไม่ถึงกับติดหนักแต่ว่าจอแจผ่านใช่ไหมเราผ่านดอนเมืองแล้วก็ขึ้นโทเวแล้วก็มาลงตรงแถวนวะ
ขึ้นโทเว แล้วก็ลงมา หลังนวะ
ซึ่งตรงนั้นรถก็จะจอแจแถวมหาวิทยาลัยกรุงเทพแถวนั้นก็จะจอแจรถติด
ใช่ก่อนมากรุงเทพ
นิดนึง ซึ่งก็ถือว่าโอเคแหละ แล้วก็ตอนนี้แดดก็เริ่มจะแรงขึ้นนิดนึง
นี่ดีว่าเขาติดฟิล์มมาให้นะ
อ่า
โอ้มีก
มีไหม
ระจก
มีไฟ
มีไฟให้
ฝั่งผมอะ ฝั่งผมก็มีไฟมีกระจกนะ
ของพี่เป็นเลื่อนแล้วก็ตัวกระจกเดี๋ยวค่อยรีวิวรอบคันอีกทีนึงนะกระจกทำคล้ายๆแบบ
อ่า อืม แล้วก็
frameless นะแต่ว่ามันมีกรอบ
อ่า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 
พวงมาลัยก็ปรับขึ้น
อะไร
มือทุกอย่างปรับมือหมด
ปรับ ปรับมือหมดไม่ใช่ไฟฟ้า
ยกเว้น กระจกไฟฟ้า
อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆรถไฟฟ้านะถ้าเราดูตรงแผงแดชบอร์ดตัวเนี้ยเขาก็จะมีแค่
ใช่ครับ
D N ใช่ไหมแล้วก็ R
DNR ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโหมดการขับขี่3โหมด
ตัวตรงกลาง
ใช่ไหม
เป็น Sport Eco Normal
บอร์ด Eco Normal ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Eco นะฮะเดี๋ยวบางช่วงเดี๋ยวถนนโล่งๆจะลองสปอร์ตนิดหนึ่งว่าเป็นยังไงกันบ้าง
อ๋อ เขาเคลมความเร็วสูงสุด top speed ไว้อยู่ที่170แต่เราคงไม่ทำอ่ะเราใช้งานจริงก็ประมาณ100ขับ100
อืม
100นิดๆ
ร้อยกว่า แล้วก็ เขาเคลมแรงม้ารวมมอเตอร์ไฟฟ้ามันกับเครื่องยนต์เนี่ยเขาแยกถูกไหมปกติมันก็จะแยกแล้วเดี๋ยวนี้หลายๆค่ายก็จะไม่รวมละ
ครับผม แยกเอา
อันนี้เขาแยกยังไง ถ้า เครื่อง
มอเตอร์เครื่องยนต์
เอาเครื่องยนต์ก่อน
เครื่องยนต์140แรงม้า
เครื่อง 1.5 ลิตรเขาบอกว่าเป็นเครื่องบล็อกใหม่ไม่ใช่บล็อกที่อยู่ใน
1.5 ลิตร
ZS
ZS ใช่
ไม่ใช่บล็อกที่อยู่ใน ZS เดิมหรือว่าอยู่ในตัว MG3 เดิม
ใช่ครับ
นะฮะ ตัวนี้ก็คือเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ
รวมทั้งหมด194แรงม้า250นิวตันเมตร
อันนี้คือรวมกับ มอเตอร์ไฟฟ้า
มอเตอร์ ไฟฟ้า
190 แรงม้านี่แบบ
โอ้โหน้องๆแรงแรงแรง
แรงโคตรอ่ะ แรงโคตรอ่ะเขาเคลมไว้8วิเหรอ0 ถึง 100
8 วิ
เออ
อันนี้น่าจะไปลองทำดู
เดี๋ยวก็ต้องไปลองดูทีหนึ่ง
แล้วก็ ถ้าเป็นเครื่องยนต์อย่างเดียวนะ75กิโลวัตต์ เราต้องไปแปลงนะแต่เขาให้มาอย่างนี้นะ
75 กิโลวัตต์อ่าฮะ
กิโลวัตต์ torque 128นิวตันเมตร
128 นิวตันเมตรอ่าฮะ
ระบบส่งกำลังอันนี้เขาใส่เกียร์มาให้
อืม
เป็น3 speed ratio
อ่าฮะ
มีทั้งหมด3ช่วงพูดง่ายๆอัตราทดเกียร์เนี่ย
อ่าอ่า อ่าฮะ
นะครับ generator นะครับ45กิโลวัตต์
อ่า
นะครับแล้วก็ตัว traction motor 100กิโลวัตต์
อ่าฮะมอเตอร์เขาแยกเป็นสองตัว
2ตัว
อืม
นะครับแล้วก็แบตเตอรี่อย่างที่บอกไป 1.83 กิโลวัตต์อาว
ครับ
นะครับแล้วก็350โวลต์นะครับตัวแบตเตอรี่แรงดันไฟ
อืมฮึ อืม
นะที่กำลังไฟให้มานะ อันอื่นที่น่าสนใจก็ ช่วงล่างเขาบอกว่าเขาไปจูน ไป R&D ส่วนใหญ่จะอยู่ในฝั่งยุโรปในช่วงวิ่ง
อืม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 
นะครับแล้วก็ให้ทางฝั่งยุโรปเนี่ยเป็นคน tuning ช่วงล่าง
tuning ช่วงล่างอืม
เราก็จะได้ feel แบบยุโรปอย่างที่พี่ตู่บอกไปตอนเปิดรายการเนี่ยตัวนี้มันเป็น
อ่าฮะ
global model
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็สิ่งที่ใส่มาให้เนี่ย น่าจะอย่างน้อยๆเนี่ย ตัวระบบขับเคลื่อนตัวเครื่องยนต์มอเตอร์ช่วงล่างน่าจะแบบเดียวกันมันจะต่างกันที่
อืม
option อะไรเล็กๆน้อยๆอย่างตอนเนี้ย
อ่าฮะ
ไทยเนี่ยจะถือว่าเป็นประเทศแรกๆที่ได้เบาะพับแถว2นะ
อ่า 60 40ที่เขาบอกเราใช่ไหม
60 40 ในยุโรปยังเป็นพับแบบ100
พับร้อยอ่า
นะตรงนี้
ซึ่งจะบอกว่า วัสดุที่เราดู ตอนนี้นะผิวสัมผัสอะไรเงี้ยก็ดูดีนะ
ครับผม ใช่
ผมว่ามันก็ดูดีนะเออดูดีแล้วก็
ใช้ได้อยู่
เข้ามานั่งต้องบอกว่าผมว่าห้องโดยสารค่อนข้างเงียบ
เงียบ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 
ค่อนข้างเงียบแล้วก็ ช่วงล่าง ผมว่า
ช่วงล่างผมว่าประซับแรงดีนะ
โอเค ยังไม่ได้ขับเร็วนะแต่เจอถนนที่แย่ๆอย่างที่โจบอกว่ามันซับค่อนข้างดี ว่าแล้วเดี๋ยวผมลอง ตอนนี้ผมขับ eco ใช่ไหม
ใช่ผมปรับให้
ปรับเป็น ปรับ
normal
normal
อีกทีนึงครับพี่
มันเป็นสปอร์ตโอ้
สปอร์ต
มาเลยมาเลย
feel รู้สึกเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนเลย
ผมรู้สึกได้เลยว่ารถมันพุ่งขึ้น
รู้สึกไหม เออรู้สึกรถมันพุ่งขึ้นเลยเนี่ยชัดเจนมาก
ชัดเจนมากแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมแอบมองอยู่ระยะทางวิ่งได้ตอนนี้ขึ้นไป708แล้ว
นี่ ร้อย
ตอนแรกเนี่ย 600กว่าตอนนี้700 แล้ว
เฮ้ย เออยิ่งขับ ยิ่งขับยิ่งวิ่งได้ไกล
เพราะว่ามอเตอร์มันก็ปั่น มันช่วยปั่นระบบเขาเป็นทั้งได้ทั้ง
มา
serial แล้วก็
อ่า
parallel ผสมกันนะถ้าพูดง่ายๆนะโหมดในการของตัวไฮบริดเขา
อ่า ไฮบริดเขา
แล้วก็ตัวนี้มันจะไม่มีตัวที่เป็นวิ่ง EV ล้วน มันจะใช้ synchronize ผ่านจาก ECU แล้วก็ในเรื่องของความเร็ว
มันจะปรับให้เองไอที่ MG เขาเคย
ปรับเอง โหมดขับเคลื่อน เคลมเอาไว้
เคลมเอาไว้8โหมดอ่ะเออไม่ได้ให้เรากดเลือกนะแต่ว่ามันจะปรับตามความเร็ว
8 โหมดการขับขี่ เนี่ย
แล้วก็บุคลิกของการขับ
ก็จะมีช่วงที่เป็น EV เนี่ยก็คือความเร็วไม่เกิน30 0ถึง 30 จะเป็น EV
อืมก็จะเป็น EV อ่าฮะ
พอมาขึ้นจาก30ถึง50เนี่ยเป็น EV Drive เป็นแบบซีรีส์
อ่าฮะ
นะครับแล้ว50ถึง80เนี่ยก็ยังเป็นซีรีส์อยู่มันจะมีรายละเอียด
อืม
ย่อยๆอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็บวกกับในเรื่องของเป็นซีรีส์ plus charge นะวิ่งไปด้วยชาร์จไปด้วยช่วง 50ถึง 80พอ80เนี่ยจะเป็น
อ่า
direct propulsion นะครับใช้เครื่องยนต์อย่างเดียว
เครื่องยนต์อย่างเดียว
ช่วงความเร็ว80 80ถึง100จะเป็น parallel แล้ว อันนี้ใช้ทั้งสองอย่าง
อืมก็ใช้สองอย่างคู่กัน
ทั้งสองอย่างคู่กันนะครับแล้วก็ช่วงที่ความเร็วสูงก็คือ120นะความเร็วสูงคงที่เนี่ยจะเป็น direct propulsion or drive charge นะครับก็คือขับไปด้วยชาร์จไปด้วย
อ่าตอนนี้ผมนี่ 128
มันจะมีอยู่ ใช่ใช่นะครับแล้วส่วนการ regen เนี่ย มันก็ regen เฉพาะตอนที่เรายกหรือถอน
อ่า
แล้วก็ช่วงเบรกนะครับ
regen มันปรับได้สามระดับนะ
ปรับละสามระดับตามโหมดในการขับขี่เราก็เข้ามาปรับหน้าจอด้วยอะไรด้วยคือพวกนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกกันบ่อยๆว่า ก่อนออกจริงๆอ่ะมันต้องมีหน้าเวลาให้เรามาเรียนรู้หน้าจอนิดนึง
อ่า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 
พอมาถึงขับปุ๊บแล้วเนี่ยมันเยอะมันเยอะ
มันเยอะเดี๋ยวนี้รถเดี๋ยวนี้มันเยอะฟังก์ชันการใช้งานแล้วมี
มันเยอะ
ADAS มาให้เลย
มี ADAS มาให้เลยเขาก็ไม่ได้บอกว่ามีอะไรที่เป็นพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาหรือเปล่า
อ่า
นะ
แต่กำลังจะบอกว่าตะกี้ขับความเร็วเลย120ไปอ่ะเสียงยังเงียบอยู่สังเกตไหมเสียงลมอ่ะ
ครับ เสียงลมไม่ค่อยเข้า
เสียงลมไม่เข้าเลยเสียงถนนก็น้อยเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือตอนนี้เราวิ่งถนนลาดยาง
ลาดยางอยู่
ถ้าลาดยางเสียงมันจะน้อยอยู่ว่าการเก็บรอยต่ออย่างเงี้ยดี พี่แต่ผมว่าเสียงลมเนี่ยดีมาก
ใช่
ก็ถึงเนี่ยตอนนี้ขับประมาณ120เนี่ยเสียงลมไม่มีแล้ว
ประมาณ 120ไม่มี
นะ
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
เราลองเปิดกระจก
แล้วจะเปิดทำไม
เนี่ยเสียงลม ให้ฟังว่าพอปิดกระจกปุ๊บเนี่ยมันเก็บเสียงดี
อ๋อ
โธ่
เออ
แต่น่าเสียดายนะ
ไม่มีสรุป
ไม่มีซันรูฟจุดขายของ MG3 ตอนเข้ามาคือซันรูฟเลย
อ่า
B segment ที่มีซันรูฟ
อ่าอ่าอ่า
นะ
แต่ตอนเนี้ยต้องบอกว่าเขาน่าจะเน้นในเรื่องของ performance ในเรื่องการขับขี่
ใช่ใช่ใช่
ก็คือตัวเนี้ยผมว่ามันมาทั้งประหยัดและขับ
ประหยัดและแรงสนุก
เออสนุกเออ
ก็เดี๋ยวลองดูไปอีกช่วงๆแล้วกันนะว่าจะมีมาคุยอะไรกันบ้าง
เดี๋ยวพอเราขับยาวๆเดี๋ยวได้จุดอะไรเดี๋ยวมาคุยต่อเพราะเดี๋ยวโจ้จะมา feeling คนขับด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็มาคุยว่ารู้สึกยังไงบ้าง อย่างพวงมาลัยเนี่ยเฮ้ยว่าน้ำหนักก็ดีนะ เออ
พวงมาลัยปรับน้ำหนักได้เหมือนเดิมนะ
ปรับ ปรับเลือกปรับเองก็ได้ใช่ไหม
เลือกปรับเองได้ ต้องเข้ามาในจออีก ก็เดี๋ยวลองค่อยๆเล่นแล้วเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันครับ นะครับตอนนี้เรามา1 ใน 3แล้ว นะครับระยะทางจากกรุงเทพมาถึงตอนนี้จังหวัดตากเมื่อกี้แวะเบรกกาแฟกันระยะทางทั้งหมด442 43 กิโลแล้วนะครับ
ขับมาอัตราสิ้นเปลืองเป็นไงตอนนี้
ลงมาครับเพราะว่าง่วงขับเร็วขึ้นมาหน่อย
เท่าไหร่
นะก็เหลือ 21.3
อัตราสิ้นเปลือง 21.3นะ
แล้วก็ระยะทางที่สามารถวิ่งได้อยู่อีก370
อีก370แต่ระยะทางที่เราจะไปถึงเชียงใหม่อีกประมาณ200กว่าโล
200 กิโลใช่ครับ
แต่มันมีขึ้นเขาด้วยนะ
ก็ มีขึ้นเขามีลงเขาเดี๋ยวจะไปเอาคืนตอนนั้น
นี
แน่
่
ระดับนี้แล้ว
เป็นไงโจ้พอไปอยู่หลังพวงมาลัยแล้วเป็นไง
มันเรียกได้ว่ามันเป็น feel รถยุโรปแล้วพี่
นะ
feel รถยุโรปอย่างแท้จริง character นั้นเลย
character นั้นเลยเหรอ
สู้ได้สู้ได้บอกก็สู้ได้
สู้คือ สู้กับอื่นๆ
สู้ แบรนด์อื่นๆ
เอาจริงๆรถที่ชนกับเขาเต็มๆก็คือ
City
City Hybrid เพราะรถที่มันเป็นในรถ
Hybrid
จะเป็น Eco Car หรือ B
B segment
Segment
ไม่ใช่ BSUV นะ
ไม่ใช่ B SUV เป็น B Sedan หรือว่า B Hatchback เนี่ย มันมีไฮบริดอยู่เจ้าเดียวก่อนหน้านี้นะก็คือ City ถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่ City เพราะถ้าเกิดไอ้ทั้งคลิกทั้ง Yaris Cross นั้นจะเป็นตัว BSUV
มันก็จะเป็น B SUV
มันจะคนละกลุ่มกัน
ใช่
ถ้ากลุ่มที่ชนกันตรงๆก็จะเป็นแค่นั้น
ใช่ใช่ ก็เป็น แต่ถ้าพูดถึงตลาดเนี่ยตลาดณวันเนี้ยก็จะมีมาสด้า2มียาริสเอทีฟ
Yaris ATIV
ใช่ไหมแล้วก็ City Hatchback
City Hatchback
แล้วมีอะไรอีกไหม ในกลุ่มนี้
จริงๆอ๋อเพราะว่ามาร์ชมันไม่ได้ทำต่อเนอะ
ออกมาเลิกไปแล้วโน้ตก็เลิกแล้ว
เลิกไปแล้วมาร์ชเลิกโน้ตเลิกนิสสันไม่มี
ก็แต่ถ้านิสสันก็จะเป็นอาเมร่าแต่มันจะเป็นซีดาน
ซีดานแล้วก็มิตซูก็เป็นตัว
มิซูยังขายอยู่มิลาดแอททาใช่ไหม
เมรา อาทาใช่
แต่ผมว่ามิซูไม่น่าจะเอามาลงอ๋อซูซูกิสวิฟ
แล้วก็มี ซูซูกิ สวิฟ
ผมว่าถ้าจะเอามาสู้กับเขานะในเรื่องการขับนะสวิฟอ่ะ
ตอนเนี้ย
สวิฟอะขับดี
เขาต้องบอกว่า พี่บรรลบเขาต้องมาจ้องคันนี้อยู่ พูดตรงๆเลย
แต่พูดถึงขับดีนะผมว่าในกลุ่มเนี่ยที่ผมชอบขับก็คือสวิฟ
ขับดีขับดี ใช่
สวิฟอะขับดีแล้วก็ ตัวเนี้ยผมว่าแต่ว่าพอขับแล้วอะ ผมว่าตัวเนี้ยมันได้ความเป็นไฮบริด
ใช่ ได้ความเป็นไฮบริด
คือสวิฟมันเป็นสันดาปล้วนๆนะ
ICE ล้วน
พอตัวนี้มันจะได้เป็นไฮบริดเนี่ยมันก็เลยมีแต้มต่อ อัตราเร่งเป็นไง190แรงม้าเขาเป็นไง
โอ้โห มา
นะ
มาเลยแล้วพออย่างที่ตอนพี่ตู่ปรับโหมดจาก
มาเลยไหม
normal ไป sport มันคนละ feel เลย
ขนาดคนนั่งนะใช่ไหมที่โจ้นั่งใช่ไหมตอนพี่ขับอะ
คนนั่งแล้ว คนนั่งมันจับ อาการได้ผมจับอาการได้
จับอาการได้เลยใช่ไหม
ใช่พอมานั่งเสร็จ
อ่าอ่า
character รถแม่งเปลี่ยนเลย
อ่า
นี่
ต้องบอกว่า feeling ในการขับดีช่วงล่างนะ
ช่วงล่างดี
ที่ ที่ผมชอบนะโจ้เก็บเสียง
ใช่
ช่วงล่างแล้วก็ในเรื่องอัตราเร่ง
เก็บเสียงเนี่ยเขาบอกว่าเขามีซีลตัวซีลยาง
อืม
มีพ่นโฟม
อืม
แล้วก็ซีลด้านล่าง
ก็คือ damp เยอะ
damp เยอะขึ้น
อ่า
ก็ถือว่าอย่างที่พี่ตู่บอกพอ120แล้วอะบางทีมันไม่รู้สึกว่ารถมันเร็วเลย
อ่า
แล้วเสียงเพราะเสียงที่มันกระทบด้วย
อ่า เสียงมันไม่เข้ามา
ไม่เข้ามา
อ่า แต่ว่าเครื่องเสียงก็ตามราคานะ
ตามราคาเรายังไม่รู้เลยราคาเท่าไหร่พี่
อ่า ก็นั่นแหละ ก็ ประมาณ600,000นะเอา
อ้าว
ผมเดานะก็ประมาณ 600,000
คือ ถ้า ผมก็เดาประมาณนั้นเพราะว่าถ้าเกิดคุณขยับขึ้นไปในระดับ700,000
มันเหนื่อย
ลูกค้ามันจะไปทับกันของ MG เนี่ยมันจะทับกันอยู่แล้วอะ
คือ MG มันทับอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าพอถ้าคุณไป700,000เนี่ยประเด็นคือมันไปชนกับพวก BSUV แล้วก็
ใช่ กระแสเข้ามาดีกว่า
คือกระแสตอนเนี้ยมันเป็น BSUV กันหมด
ใช่
นึกออกใช่ไหมเออ แล้วเป็นไงอีกโยขับเถอะ
แล้วก็เสียงพวงมาลัยดีดีไซน์อะไรต่างๆแล้วก็แต่ที่ แต่มันตามมาขนาดรถอะเบาะ ผมนั่งแล้วผมล้น
อ๋อเขาอ้วนอ่ะ
อ่ะโถพี่
คุณต้องลดน้ำหนัก
โถพี่
เออแต่พอพูดถึงเบาะผมก็ยังนี่นะ มันปรับไม่ได้ belt เออเพราะผมตัว
เบ ลสูงต่ำไม่ได้
เล็กอ่ะ belt มันจะบาดคอมันปรับไม่ได้ไง
แล้วก็พวกระบบ ADAS อะไรต่างๆมาครบ
อ่าตะกี้ลองแล้วเป็นไง
ดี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 
เบรกเนียนดีนะ
เบรกเนียนก็คือเมื่อกี้ลอง
เออ
Adaptive ด้วยอะไรต่างๆด้วย
ใช่ไหม อ่าอ่าอ่าเนียนดีนะ
ก็คือลองให้มันเข้าเองแล้วก็เหมือนอัตโนมัติอ่ะพูดง่ายๆขับ auto เนี่ยแล้วก็จับพวงมาลัยแล้วลองปล่อยดูอะไรเนี่ยคือทดลองนะ
อ่า อ่า ก็เก็บดึงดึงไม่ได้ดึงแบบ
เก็ บ ไม่ได้ดึงแบบกระชอกใช่เนียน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 
กระโชกโคกฮาก อ่าดึงเนียนเนียนเบรกก็เบรกเนียนเนียนนะ
พวก ADAS ก็ใช้ของ Bosch
ใช่ใช่ใช่คือ MG อาจจะใช้ของบอสเยอะเพราะว่าย้อนกลับไปที่ SAC ใช่ไหม
แทร็กใช่ก็จะมีร่วมทุนกันอยู่
แซก อย่างที่ผมเคยบอกว่า SAC เนี่ยมันเป็นเหมือนห้องสมุดใหญ่แหละ มันก็จะมีเทคโนโลยีของโฟล์ควาเกน ใช่ไหม GM นู่นนี่นั่นรวมทั้งของเขาเองอ่ะเขาก็จะหยิบมาใช้ไง
อะไรหลายอย่าง แล้วก็ช่วงล่างที่ตอนแรกพี่ตู่สงสัยแล้วก็เลยถามกับทาง
อ่า
staff เขาว่าสปริงกับโช้คอัพใช้ของที่ไหน
อืม อืม
นะก็สรุปง่ายๆว่าเขาคือของแซก
อ๋อก็คือในแซก
<laughs> แต่เขาให้ พอเช่ช่วยปรับจูน
อืม ก็ถึง
มันก็เลยมีความ feel เป็นความเป็นยุโรปมากขึ้นอะไรขึ้น
อืม เพราะเอาจริงๆรถตัวเนี้ย จะบอกว่าเขาเน้นตลาดยุโรปเป็นหลักนะ
ถูก
ไม่ขายในจีนนะ
ไม่ได้ขายในจีน
<laughs> เน้นตลาดยุโรปเป็นหลักนะ แล้วตัวเนี้ยก็จะบอกว่าพัฒนามาคล้ายๆ MG4
ใช่
พัฒนามาจาก MG4 เอาถ้าพูดกันง่ายๆนะ จะมีความเป็น MG4 มากกว่า MG5
ถูก
เพราะฉะนั้น character จะเหมือนรถยุโรป แล้วก็พอเป็น character เหมือนรถยุโรปเนี่ยความเป็นสีสันความเป็นลูกเล่นเนี่ย มันอาจจะหายไป
ใช่
นึกออกไหม
นึกออก
ถ้าคนใช้รถยุโรปจะไม่เหมือนรถญี่ปุ่นรถญี่ปุ่นจะมีนู่นนี่นั่น
มี gadget มีจุกจิกจุกจิก
มีอะไรจุกจิกจุกจิกอ่ะก็สไตล์ character แบบญี่ปุ่นแหละ
สไตล์ character สไตล์เอเชียอยากได้นู่นได้นี่มีเพิ่มเข้ามาให้
แต่ว่าถ้าสไตล์ยุโรปอ่ะมันอะไรที่มันบางครั้งเขามองว่าไม่จำเป็นเขาก็จะตัดออกอะไรประมาณอย่างนี้
ไม่จำเป็นก็ตัดออก
เพราะว่าเขาจะไปเน้นทางนู้นมากกว่า
แล้วก็สีภายในตัวท็อปนั้นจะเป็นสี two-tone
ใช่ อย่างที่เราตอนเนี้ยไม่ใช่สี
เดี๋ยวรอดู
two-tone นะ อันนี้คือสีดำที่เรานั่งกันอยู่ที่เห็นภายใน
สีดำล้วน
มันจะมีสี two-tone อยู่ ก็จะทำให้ห้องโดยสารดูกว้างขึ้น
ก็
แล้วก็อาจจะดูหรูหราแต่บางคนอาจจะไม่ชอบ อาจจะบอกเฮ้ยมันเปื้อนง่ายอะไรเงี้ย แต่เขาไม่น่าจะมีให้เลือก
ไม่น่าจะเลือกได้ใช่
เท่าที่คุยเบื้องต้นก็คือภายในถ้าตัวท็อปอย่างที่โจบอก มีเป็นสี two-tone
โทน
และสีที่มีให้เลือกก็รู้สึกจะมีสีเหลืองที่เราเห็นเป็นเหลืองเหมือนเหลืองพาสเทลนะ แล้วก็สีขาว
สีขาว
สีแดง
สีแดงสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน สีดำแล้วก็สีเทาโอ้หกสีนะ
สีดำสีเทา 6สี
ก็ถือว่าไม่น้อย ถือว่าไม่น้อย
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปจบทริปนะครับนี้ที่ปตท.สารพีไปแวะเติมน้ำมันกันในแต่ละคันว่าใช้น้ำมันกันเป็นยังไงบ้าง
อ่า อ่า แล้วเดี๋ยวไปดูช่วงขึ้นเขา
ว่าเท่าไหร่เนี่ยขับไม่ได้เร็วมากลงมาเรื่อยๆเหลือ
ว่าเป็นไง
20.8 แล้ว
อ่า
ขับประมาณ100อะไรต่างๆก็คือ มันจะมีช่วงความเร็วอย่างที่เราคุยกันว่าช่วง30จะเป็นมอเตอร์อย่างเดียวอะไรต่างๆ
อืม
นะอันนี้ก็ปรับตามรูปแบบการขับขี่นะครับก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ โอ้ฝนลงเม็ดแล้ว
ครับ ต้องบอกว่า
รีบไปด่วนๆ
ผมขับมาครึ่งทางผมขับมานครสวรรค์โจ้ขับจากนครสวรรค์มาถึงเชียงใหม่
จากนครสวรรค์มาถึงเชียงใหม่ที่นี่
เป็นไง
ก็ feel แบบไม่น่าเชื่อ
ว่า
มันจะขับดีขนาดนี้ทั้งช่วงล่างการเก็บเสียงอัตราเร่ง
อ่า
มาครบ
อ่า
นะ
นะฮะช่วงขึ้นเขา ช่วงขึ้นขุนตาล
เหลือๆไม่ต้องห่วง
ช่วงลง regen กลับ
regen กลับแป๊บเดียวเต็มเลย
คราวนี้มาดูอัตราสิ้นเปลืองเราขับเนี่ยต้องบอกว่า 680 โลประมาณ
ใช่ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองที่โชว์หน้าจอ 20.8 แต่ที่เติมคืนประมาณ
20.8 ครับ
22 โลลิตร
22
เป็นไงอัตราสิ้นเปลืองนี้
โอเคนะรถเล็กๆ
เพราะวิ่ง8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมงแล้วก็ความเร็วเฉลี่ย 85ก็ถ้าเกิดวิ่งอ่ะก็มีตั้งช่วง100บ้างอะไรบ้างแล้วขึ้นเขาลงเขาอ่ะ
อืม อ่า
มันก็ถือว่า
อ่า
พละกำลังการกินน้ำมันเชื้อเพลิงถือว่าอันดับต้นๆเลยของกลุ่มนี้
ผมว่ารถกลุ่มนี้เขาเด่นมากในเรื่องของช่วงล่าง performance
ใช่ครับ
การเก็บเสียง นะครับ แล้วก็นี่ต้องบอกว่าลองยาวๆ แล้วก็ครั้งแรกด้วย
ใช่
เนาะกับ
เกินความคาดหมายกับ MG3 Hybrid Plus หลังจากเมื่อวานนะครับที่เราได้ขับตัว MG3 Hybrid Plus ตัวใหม่ตัวนี้นะครับยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการราคาเรายังไม่รู้แต่วันนี้เดี๋ยวพามาชมรอบคันกันก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับดูจากการดีไซน์อะไรต่างๆตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็น global model มีการดีไซน์และออกแบบในยุโรปมีการ tuning ช่วงล่างนะครับมาจากฝั่งยุโรปนะครับแล้วก็ที่ต่างๆที่จะไปขายนะครับโดยตัวนี้นะครับไฟหน้านะครับเป็น daytime running light มาอยู่เส้นบนนี้นะครับแล้วก็เป็นแบบ LED projector นะครับกระจังหน้านะครับจะคล้ายๆกับรถไฟฟ้าแต่ไม่ใช่รถไฟฟ้านะครับเพราะว่ามันคือไฮบริดนะครับกระจังหน้าก็จะมีตัวทึบตัว โปร่งเข้าไปนะครับอันนี้ก็คือช่วยระบายความร้อนนะครับมีกล้องให้รอบคันตัวนี้ที่เราถ่ายอยู่เป็นตัวท็อปนะครับเรายังไม่รู้ว่าจะมีรุ่นย่อยกี่รุ่นนะครับเดี๋ยวเราลองติดตามกันดูนะแล้วมีตัวกันชนหน้ามีลิ้นนี่ ทำเป็นลายคล้ายๆแบบ Kevlar ด้วยนะ ก็เรียกได้ว่าดีไซน์ต่างๆการออกแบบมีความเป็นยุโรปมากขึ้นนะครับ ช่องตัวนี้ก็จะออกแบบเหมือนกับว่า ให้ลมมันทะลุออกไปนะ นี้ล้อนะครับตัวนี้ใช้เป็นยางขนาด 195 55 R16 นะครับยางยี่ห้อ Lancaster อาจจะใหม่ในบ้านเราแต่เป็นยางแบรนด์จากจีนแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผลิตขึ้นในบ้านเรานะครับขึ้น line up ในบ้านเรามีโรงงานอยู่ที่บ้านเราแล้วก็ตัวนี้เป็นล้อแบบเป็นจานเบรกแบบดิสเบรกนะครับทั้งหมด4ล้อเลยนะครับ กระจกมองข้างจะมาพร้อมไฟเลี้ยวและมีกล้องรอบคันให้ถือว่าเป็นกล้อง360รอบคันเลยนะครับต่างๆนะดูลายล้อแม็กต่างๆนะข้างหลังนะครับไฟท้ายนะครับการดีไซน์อะไรต่างๆยังมีคงความเป็นเอกลักษณ์ของ MG อยู่และแน่นอนครับเห็น MG ปุ๊บเราจะต้องเห็นการดีไซน์แบบ Bridge Dynamic นะครับตัวนี้นะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับมีตัว เป็นไฟทับทิมนะครับแล้วก็มี diffuser ด้านล่างด้วยนะครับตัวนี้นะครับท่อไอเสียจะซ่อนอยู่เราจะแทบมองไม่เห็นปลายท่อไอเสียเลยนะครับตรงนี้นะก็เรียกได้ว่าการดีไซน์มาจะคล้ายๆให้เป็นแบบรถไฟฟ้าเลยทีนี้เรามาดูฝาท้ายกันบ้างนะครับเป็นแนวแฮชแบ็กนะรถคันนี้นะครับฝาท้ายไม่ได้เปิดด้วยไฟฟ้านะครับใช้กดมือเอาแล้วก็มีตัวโช้คให้อะไรให้นะครับตรงนี้ เก็บงานค่อนข้างเรียบนะครับเปิดฝาตรงนี้มากระบะด้านหลังแบตเตอรี่นะครับตัว12โวลต์ที่ใช้สตาร์ทนะครับจะอยู่ด้านหลังแล้วก็เป็นแบบแบตเตอรี่กึ่งแห้งนะครับน่าจะกึ่งแห้งเพราะยังมีรูระบายตัวของน้ำกรดด้วยอะไรด้วยเวลามันเดือดนะตรงนี้ลอกออกมาน่าจะลอกออกมาได้ นะครับแล้วก็มีชุดยางปะยางอยู่นะครับยางตัวนี้เหมือนจะเป็นยางอะไหล่ของเก่านะหลุมใส่ยางอะไหล่แต่ว่าเอาตัวชุดเป็นชุดคิดออกมาใส่แทนนะครับตรงนี้ นะ ทีนี้เราเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในดีกว่าว่ามีอะไรยังไงน่าสนใจบ้าง ภายในนะครับทำเป็นสี two-tone เมื่อวานคันที่เราขับเป็นสีเดียวนะครับเป็นเบาะภายในสีดำพอมันเป็น two-tone แล้วมันดูโปร่งโล่งสบายขึ้นมา แล้วก็การเก็บงานต่างๆนะครับจะไม่เหมือนคันเมื่อวานนะคันเมื่อวานที่เราขับตรงนี้มันจะไม่ได้เป็นสีแบบนี้นะครับแล้วก็วัสดุอะไรต่างๆ ตัวนี้พอมันเป็นทำเป็น two-tone แล้วตรงนี้เป็น น่าจะเป็นพลาสติกขึ้นเงาอย่างเงี้ยมันดูเรียบหรูขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นนะครับ กุญแจนะครับ ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ MG อยู่นะนี่นะยังเหมือนเดิมเลยนะเป็นอนุกรมเดียวกัน จอนะครับ จอตัว ข้อมูลต่างๆในการขับขี่อยู่ตรงกลางตรงนี้จะจอจะขนาด 11 นิ้ว ไอ้7นิ้วนะครับ แล้วก็จอตรงนี้น่าจะประมาณสัก11นิ้วนะถ้าจำไม่ผิดแต่ขอดูสเปคนิดนึง นะครับถ้าเขาใส่มาให้ แล้วก็หมวดการขับขี่ต่างๆ10.25 นิ้วนะครับ วัดอย่างนี้เวลาเขาวัด แล้วก็ปุ่ม มัน shortcut นะครับ volume นะครับปรับอย่างนี้นะครับแล้วเข้าปุ่ม home เปิดปิดแอร์พัดลมต่างๆนะครับไล่ฟงไล่ฝ้าโอ้ลืมบอกไปข้างหลังมีที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ไล่ฝ้าด้วยนะไม่หวงของนะครับ ช่อง sink ต่างๆนะครับมีทั้ง USB USB-C นะครับแล้วก็มี power outlet แล้วก็ช่องวางแก้วตัวนี้เป็น wireless charger นะช่องตัวนี้สามารถดึงออกมาได้นะครับ เพื่อเพิ่มที่วางของนะครับ นี่นะแล้วก็ใส่ลงไปตรงๆอย่างนี้นะครับเขามีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะ ตัวถาดสามารถเลื่อนอย่างนี้ได้นะ มาปิดเวลาเราปิดอย่างนี้ นะอันนี้กดเข้าไปนะครับ พวงมาลัย ปรับแบบไหนได้บ้างเอ่ย ขึ้นลงได้อ้าวดึงเข้าดึงออกไม่ได้ฮะ นะครับ อันนี้ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ที่ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งขวานะ ตรงนี้ช่องแอร์ต่างๆ กระจกมองหลังนะครับคล้ายๆ frameless นะแต่ยังมีขอบอยู่นิดนึงนะทำเหมือน frameless นะครับเรียบหรูดี ไฟแต่งหน้ามีให้นะนี่ นะครับเลื่อนก็เปิดปิดอย่างนี้นะครับ ฝั่งคนนั่งมีให้ไหมเอ่ยมีไฟให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็รูดเปิดปิดได้เช่นเดียวกันนะแบบเดียวกันเสียดาย คันนี้ไม่มีซันรูฟซึ่งเป็นจุดขายของตัว MG3 รุ่นเก่านะที่เป็นซันรูฟในตัวท็อปนะครับเบาะนะครับเลื่อนปรับมือนะปรับมือต่างๆนะครับอันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแถว 2 กันดีกว่าครับ แถว 2 เข้ามา เบาะหลังคนขับมีช่องใส่เอกสารได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เบาะเป็นหนังผสมผ้านะครับ ตัวสีขาวๆนี่นะครับ เป็นหนังนะตัวนี้เป็นผ้านะครับ มีช่องแอร์หลังมี USB-C นะครับ มีช่องวางของนะครับ อยู่ตรงนี้เล็กๆนะไว้วางโทรศัพท์ได้อะไรได้นะครับที่วางแก้วไม่มี นะที่วางแก้วก็ต้องอยู่ด้านข้าง นะครับอยู่ด้านข้าง โอ้ให้ เบาะนะครับเป็นแบบ 60-40 เวอร์ชั่นไทยเท่านั้นนะตอนนี้นะครับ ในที่ยุโรปยังเป็นแบบพับร้อยนะครับ นี่จะพับให้ดูอย่างนี้ เกือบราบนะครับ เกือบราบวัสดุอะไรต่างๆ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูสเปคของตัวเครื่องยนต์กับมอเตอร์มีแรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเดียว แล้วก็เคลมไว้0ถึง100 อยู่ที่ 8 วินาทีนะครับ แล้ว 80ถึง120 เนี่ยอยู่ที่เพียง 5 วินาทีเท่านั้นนะครับ แบตเตอรี่นะครับขนาด 1.83 กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่ที่สุดในกลุ่มตอนนี้นะครับ แล้วก็เมื่อวาน ที่เราขับกันมาจากกรุงเทพจนมาจบที่เชียงใหม่เนี่ยเติมน้ำมันกลับไปอยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณ 22 กิโลเมตรต่อลิตรนะ ก็ถังน้ำมันเขาแค่ 36 ลิตร แต่ว่าวิ่งได้ประมาณ 800 กิโลนะตาม information ก็ถือว่าวิ่งได้ไกลทีเดียว ราคาจะเปิดเดือนหน้านะครับในเดือนสิงหานะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันดู วันที่ on คลิปนี้นะครับยังไม่มีราคาอยู่ แล้วก็รุ่นย่อยยังไม่บอก แต่เท่าที่ดูนะ ความปลอดภัยมี side airbag ให้ด้วยนะตรงนี้ คู่หน้าแล้วก็ side airbag ด้วย ก็เดี๋ยวรอดูว่าราคาจะเป็นยังไงบ้าง ก็รอติดตามกันครับกับ CarOnline ครับ